बल खाती बेले मस्ती में खेले, पेड़ों से मिल के गले।
สวัสดี YouTube และผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Obito TV วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Meme Piece กันแล้วนะซึ่งในวันนี้เนี่ยเราก็จะมารีวิวค้อนยักษ์นะที่เพิ่ม skill เข้ามาใหม่นะครับแล้วบอกเลยว่าแรงสุดๆไปเลยนะฮะแล้วก็ขอบคุณรหัสจากน้องคนนี้มากเลยนะที่ให้มายืมรีวิวนะครับค้อนยักษ์นะฮะบอกเลยว่า damage ดีโดนทีนี้ถือว่าวูบได้เลยนะครับนะแหม่ก่อนที่จะเข้าไปรับชมนะก็ขอโปรโมทร้านกันสักหน่อยนะครับร้าน EditMeis Shop ร้านรับฟาร์มเกมต่างๆใน Roblox แถมยังมีกด game pass และผลปีศาจด้วย และรับเติม Robux เซิร์ฟเวอร์ วี พี มีแบบว่า ไอ ดี pass ด้วยนะฮะ แล้วก็มีแบบว่าขายรหัส Blox Fruits และ King Piece ด้วยใครสนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะครับ อีกร้านหนึ่งก็คือร้าน Hope-Store Shop ร้านนี้ก็รับฟาร์ม Roblox map ต่างๆเหมือนกันแถมยังมีกด game pass และผลปีศาจด้วย และรับเติม Robux เซิร์ฟเวอร์ วี พี มีถึง rate เจ็ดถึง rate สิบนะครับ และแถมยังมีแบบว่าขายรหัส Blox Fruits และ King Piece บริการเยอะแยะเต็มไปหมดเลยหากใครสนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะฮะอ่าอีกอย่างหนึ่งครับผมมีกลุ่มแนะนำครับเป็นกลุ่มแบบว่าขายของในเกม Da Piece คุณผู้ชมอยากจะหาซื้อของในเกม Da Piece หรือว่าอยากจะหาของมาขายในเกม Da Piece ก็สามารถเข้ากลุ่มนี้ได้ฮะอาจจะเป็นเกี่ยวกับเกม Da Piece นะฮะอนาคตอาจจะเปลี่ยน map ขายไปเรื่อยๆก็สามารถเข้าไปอ่าลองขายกันได้แล้วก็ลองไปหาซื้อกันได้ครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์กลุ่มไว้ใต้ล่างคลิปนะฮะเอาละเดี๋ยวเราไปชมคลิปกันเลยดีกว่านะว่าค้อนยักษ์เนี่ยมันจะแน่นอนขนาดไหนนะฮะ เอาแหละผู้ชมครับขออนุญาตใส่เกราะก่อนมันโป๊อะ <laughs> นะมันโป๊มากเลยนะฮะเอากล่องมาบังก่อนแป๊บหนึ่งนะฮะโอเควิธีได้ค้อนก็คือแบบว่าเราน่าจะต้องสู้กับ snowman นะโอกาส drop ประมาณแบบว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะฮะเฮ้ยไม่ใช่สินะอาจจะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แหละนะพี่ว่านะเออประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับได้จาก snowman ธรรมดาธรรมดานะนี่ตัวนี้เลยนะ เราก็สามารถตีมันไปได้เลยจนกว่าจะได้นะครับอ่าตีมันไปจนกว่าจะได้นะก็สามารถมาตีได้ครับอ่าโอเคพอได้ค้อนแล้วเนี่ยเราอยากจะให้มันมี skill ที่แบบว่าท่าใหม่ใช่ไหมตอนแรกมันจะมีแค่ skill Q นะ damage ก็ไม่ได้แรงอะไรเลยนะฮะนะก็อยากมีท่าใหม่เนี่ยก็ไปทำที่ข้างบนอวกาศครับไปตีบอสใหม่ครับผมคุณผู้ชมต้องเอาแบบว่าทองที่มันสะท้อนแสงอ่ะนะฮะไปตีบอสใหม่เชิญบอสใหม่ตีจนกว่าจะได้นะแล้วก็มันจะ drop กล่องเข้ามานะบอสใหม่อ่ะแต่ว่าประเด็นคือแบบว่ามันอาจจะมีโอกาสที่ไม่ได้นะเพราะว่าโอกาสที่มันจะ drop เนี่ย สองเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะครับนี่ครับบอสที่มันอยู่บนอายานอวกาศเดี๋ยวเราขึ้นไปบนดวงจันทร์กันนะฮะไปนั่งจรวดไปปุ๊บนี่ฮะ อ่านี่ก็คือเราต้องมาตีบอสตัวเนี้ยที่มันถึกๆอ่ะนะมันถึกมากเลยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดได้ทองมาก็สามารถเชิญได้แล้วก็ตีกับมันครับพอตีแล้วก็ เสร็จแล้วมันจะมีกล่องให้ก็เก็บได้ครับแต่ถ้าเกิดว่าเราดวงดีเนี่ยเราจะได้โหมดนี้นี่ มันชื่อว่าโหมดอะไรนี่ อาร์ ไอ ซี เค Music นะฮะน่าเป็นแบบว่า skill ติดตัวนะครับอันนี้น้องเขาก็ใช้มาแล้วนะเป็นพลังติดตัวนะครับโอกาส drop สองเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่ถ้าเกิดว่าได้มาเดี๋ยวเราจะรีวิวสกิลให้ดูเลยแล้วกันนะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับมาดู skill กันเลยดีกว่านะครับอ่านี่คือท่าที่มันเสริมมานะกดตัว E ครับ นี่ครับเป็นท่าทุบครับแบบวงกว้างมากนะครับ อ่าอันนี้อยู่บนท้องฟ้าอาจจะมีหมอกด้วยนะ นี่ครับโอ้โห cooldown ก็ไม่ได้นานมากนะดูดิใช้ได้แบบรัวๆ damage ผมไม่แน่ใจนะเห็นเขาบอกว่าสิบทีอ่ะนะสิบทีแล้ว damage แบบ สามารถตีได้รัวๆสิบทีอะครับผมนะเดี๋ยวผมจะขออนุญาตลองกับอะไรสักตัวหนึ่งแล้วกัน ซูเปอร์ไอดอลนี่มันก็อุ้ยสู้ผมไม่ไหวหรอกตอนเนี้ยนะ หรือว่าครูบาก็ไม่ไหวกับผมหรอกนะฮะหรือว่าผมต้องออกไปเกรียนคนวะ <laughs> นี่ครับนี่ครับดาบโอ้ค้อนมันแบบว่ากว้างมากเลยนะแล้วมันทุบได้รัวๆคุณผู้ชม เนี่ย แค่แบบว่าเหวี่ยงค้อนทุบลงแค่นี้ skill ก็ออกมาแล้วอะนะอ่าไปเดี๋ยวเราไปเกรียนคนกันดีกว่าครับนะแม่น้องเขาแต่งตัวได้แบบว่าเด่นจริงๆเลย <laughs> นะครับ โอเคครับผู้ชมครับผมจะมาลองสู้กับคนในเกมดูซิว่าค้อนเนี่ยมันจะโหดขนาดไหนแต่ว่าก่อนอื่นเลยขอใส่เกราะก่อนละกันนะฮะ แม่แต่งตัวได้สะดุดตาจริงๆนะฮะนะก็ขอบคุณรหัสจากน้องคนนี้มากเลยที่ให้มายืมรีวิวนะครับ เอ็กซ์ เอ แซด หนึ่งเจ็ดแปดเก้า นะครับขอบคุณมากเลยนะฮะมามีใครออกมาแถวนี้หรือไม่โอ้นี่ไงนะครับอย่างนี้ต้องทุบสักหนึ่งทีครับไม่รู้ว่าเขายืนทำอะไรกัน ดูดูดูบับเข้าไป <laughs> เอาเฮ้ยมีคนรอดได้วะ โอ้เขาน่าใจนี่นะเขาน่าจะออกเกมหรือว่าไม่ก็ปิงนะฮะเออบอกแล้วว่าโดนทีนี่ถึงกับวูบได้เลยนะแล้วนี่เขาจะไปไหนเนี่ยผมจะยิงจากตรงนี้ โดนไหม ไม่โดนว่ะนะ ถ้ามีแบบว่าอะไรที่ทำให้เราไวได้เนี่ยมันก็อาจจะดีหน่อยนะฮะเออดูมันเดินช้าด้วยนะนะน่าจะแบบว่า โหตามเขาไม่ทันเนี่ย <laughs> ถึงแม้ค้อนมันจะเก่งแค่ไหนก็ตามนี่นี่โดนเข้าไปครับนี่โดนเรียบร้อยอีกคนนึงไปไหนแล้ววะ โอ้โหอยากจะลองอยากจะสัมผัสแบบว่ามันเก่งขนาดไหนเชียวนะครับคงไม่มีใครให้สัมผัสแล้วแหละผมว่าลองเกาะท้องฟ้าเนี่ยมาอ่าถ้ามันแบบว่าลงดันเกาะท้องฟ้าชิวๆก็โหดแล้วนะฮะนะต้นไม้เกิดนี่เจ๋งเลยนะเนี่ยนะจะได้แบบว่าลองสำรวจให้ดูอุ้ย <laughs> เก่งในโผล่ <laughs> โอ้ข้างในเขาตีอะไรกันอยู่แต่ว่าช่างเถอะเดี๋ยวเราไปนี่ดีกว่านะฮะทำการสู้กับแบบลงดันนะครับอ่า damage เขาบอกสิบทีอยู่นะนะฮะนะโอเคตอนนี้เรามาที่ลงดันแล้วระดับผมคงไม่ต้อง save แต่ว่า save ไว้ก็ดีเดี๋ยวตายครับ อ่า เอ้ยชุดโกโกวาทำอะไรอยู่ นี่นี่นี่เดี๋ยวพี่ตีบอสให้ดูนี่น้องเอเนลก็เอเนลถือบอกเลยนะครับโดนทีนี่ถือก็วูบ มาดูนะครับ ไม่ฮะไม่ทันได้ตีป้อมครับแตกก่อนครับโอ้โห สบายอะบอกเลยคุณผู้ชมเขาใช้ผลอะไรผลใช้อ๋อโอ้โหใช้ผลน้ำแข็งด้วย <laughs> เออนี่ใช้กับผลน้ำแข็งนี่น่าจะ work นะเออ โอเคครับมา โอ้ wave สองนี่ยังมาไม่ทันเลยครับแตกก่อนครับ แม่ก็ไม่บอกว่าใช้ผลน้ำแข็งนะฮะจะได้บินทั่ว map เลยนะโอ้ มันไม่ทันแล้วหรอกนะฮะนะตีป้อมเนี่ยตีสบายครับผม แม่เดี๋ยวผมจะไปดูต้นไม้ก่อนว่าต้นไม้เกิดไหม นี่ผมมีเวลาบินไปดูต้นไม้ก่อนที่แบบว่าเอเนลจะเกิดอีกด้วยนะเนี่ย <laughs> โอ้ มาครับต้นไม้ขอให้เกิดเถอะไม่เกิดนะครับโอเคเดี๋ยวขอ reset ตัวตาลก่อน แม่เวลาตายก็เซ็กซี่เหลือเกินนะ <laughs> ไอ้เชื่อมีขนอยู่ตรงหน้าท้องด้วยนะโอ้โหไอ้น้องเอ้ยแต่งตัวได้แบบสุดยอดจริงๆนะครับ มา wave สามยังไม่มาเลยเห็นไหมโอ้โหค้อนนี่มันแบบทีเดียววูบอะนะครับ แม่ ตายเรียบร้อยตายครับแรงจริงๆครับคุณผู้ชมลองไปหาใช้ดูได้นะแหมเสียดายที่ไม่ได้ลองกับบอสโหดๆดูนะฮะต้นไม้แฮมสเตอร์ก็ยังไม่เกิดนะครับ โอ้เกลือครับ <laughs> นะโอเคคุณผู้ชมครับก็คลิปนี้ก็ขอบคุณน้องที่ให้ยืมรหัสพี่มากเลยแล้วก็ขอบคุณผู้ชมที่เข้ามาดูจนจบเลยบอกเลยว่าค้อนนี่มันแรงมากคุณผู้ชมลองเอาไปแบบว่าทำดูนะฮะเออแต่ก็ต้องแบบว่าดวงดีด้วยที่จะได้โหมด สองเปอร์เซ็นต์ นะฮะอ่าใช้คู่กับผลน้ำแข็งนี่น่าจะ work นะครับหรือว่าผลแมวเนี่ยบอกเลยว่าเราจะเป็นคนที่ทรงพลังคนหนึ่งเลยนะครับโอเคก็ขอบคุณครับก็ขอตัวลากันไปก่อนในคลิปนี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า